รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมายแต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปีมนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีแฟนๆนักถอดรหัสและจอมสตีลทางบ้านทุกท่านครับวันนี้เราจะกลับมาถอดรหัสที่มีเงินตรงกลางถึง แปดพัน บาทกันต่อไปชมกันว่าจะตกเป็นของคุณพีทหรือว่าคุณใบเฟิร์นถ้าพร้อมแล้วไปถอดรหัสพร้อมกันเลยครับ
หนึ่งพยางค์ หนึ่งพยางค์ รหัสภาพมาครับ ได้ไหมฮะ หนึ่งพยางค์
สเตล
หมดเวลา น่าเสียดายมากเชียร์ได้ไหม
ไม่ได้มมีใครรู้สึกว่าพอจะใกล้เคียงไหมคะ อยากลองไหมคะ
อยากลองไหมพี่
อ๋อได้หนึ่งคำค่ะ เงียบ
ครับ อามีพี่ชายใช่ไหม
พี่ชายตอบว่า
งัดหรือเปล่าครับ
ถูกต้อง
เฮ้ย
สี่พันขอบคุณค่ะ
ไม่ไม่ทันแล้ว
เขาให้กดไม่กดล่ะ
เราไม่ยอมกด
ไอ้ที่ตอนที่เรากดแล้วมันไม่ได้อะกดจนปุ่มจะพัง
ภาพแรกครับผมผู้ชายกำลังงอไม้แมวกำลังหันก็งอไม้หันอาตั้งกาดก็อากาศและก็ดอปิดท้ายเข้าไปนะครับผมงอไม่หันอากาศดออ่านรวมกันว่างัดครับผม
ค่ะ งัด โอ้ย
โอ้โห
เสียดาย
แต่สุดท้ายแล้วนะครับผม
เนี่ย
อย่างที่บอกไว้ดาวินชีขอคืน แปดพัน ครับ
แม่
และก็ทำให้น้องพีชครับผมเป็นแชมป์สมัยที่หนึ่งสำเร็จครับแล้วก็ต้องส่งน้องเฟิร์นกลับบ้านครับขอบคุณครับ วันนี้มาต้องกลับบ้านไม่มีเงินรางวัลไม่เป็นไรเพราะอย่างน้อยเรามีนี่จ้ะ เจแฮเซรั่มและเจริยาให้กับน้องใบเฟิร์นครับขอบคุณมากลูกขอบคุณครับ สำเร็จแล้วน้องพีท
แต่เสียดายเมื่อกี้แกจะตอบงัดเหมือนกันแต่ไม่ได้กด
เสียดายเมื่อกี้ คิดไว้เหมือนกันแต่ไม่ได้กด
เพราะว่าไม่ไม่เข้าใจภาพที่สามที่เป็นอาตั้งการ์ด
อ๋อก็เลยแต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่คำนี้
อืม
ใช่
แต่ว่าไม่ชัวร์ตรงที่ว่าเคลียร์ภาพที่สามไม่ได้นั่นเองไม่เป็นไรเพราะยังไงเราก็เป็นแชมป์ถึงจะเสียตรงนั้นไปกลับมาให้พี่เดี๋ยวพี่ก็ต้องจ่ายให้เราอยู่ดีเพราะเราแจกจ่ายกันตลอดเวลานะครับผมพร้อมที่จะให้เงินรางวัลอยู่ตลอดเพียงแค่ถอดรหัสให้ได้เท่านั้นเองแต่ว่าวันนี้ประวัติศาสตร์ไม่ซ้ำรอยแล้ว
ฮ่า
ครับ
เป็นแชมป์หนึ่งสมัยมีเงินรางวัลสะสมมาด้วยนะครับผมในรอบของการเป็นแชมป์ สี่พัน สตีลมาอีก สี่พัน รวมกัน แปดพัน บาทครับ แต่คนที่จะลงมาเป็นคนต่อไปนะสิน้องเชียร์เขาจะส่งใครลงมา
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ต้องบอกว่าทีมสตีลพร้อมมากกับการลงไปฉะนั้นแล้วแรนดอมค่ะ ไปอยู่ที่หมายเลขยี่สิบค่ะ
หมายเลขยี่สิบคุณอะไรครับ
แนะนำตัวค่ะ
ครับชื่อนัทครับผม
คุณนัท
คุณนัท
สตีลบ้างยังครับ
นี่
ได้ไปสองครั้งครับสองคำ
มีเงินเก็บไปแล้วทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สี่พันบาทครับ
สี่พันบาทแล้ว
สี่พันบาท ถือว่าผลงานไม่ธรรมดา
ถูกต้อง
ยังไงคะกับคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าคุณ
อันนี้ต้องลองดูครับผมเพราะว่าคำแต่ละคำอาจจะเป็นโชคของคนคนนั้นนะครับผม
อ๋อฉะนั้นแล้วเชิญคุณนัทเลยค่ะ
มาเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณนัทครับ
ครับผม
ปัจจุบันทำอะไรอยู่ครับ
เป็นพนักงานบริษัทครับ
เป็นพนักงานบริษัท
ครับ
นั่งเงียบๆอยู่ สี่พัน ไม่รู้ตัวเลยเนี่ยไอเรานะไม่รู้ตัวเลยว่าเขาเอาจากเราไปแล้วตั้ง
ค่ะ
สี่พัน ตอนนี้โอกาสเป็นของเราแล้วไม่ต้องแบ่งให้ใครแล้วอยู่ตรงนี้เท่าไหร่เท่ากัน
ครับ
พีช แชมป์หนึ่งสมัยแล้วคุณนัทครับ
ครับ
น้องคนนี้น่ากลัวไหม
ก็ได้อยู่ครับผม
ได้อยู่
ครับ
พีชครับ
ครับ
ไหวนะ
ไหวครับ
พี่เขาน่ากลัวไหม
ก็ในงั้นแหละครับ
นี
ก็งันงัน่ดี
เออ
โอ้ย
เอาแล้ว
ไอ้เดี๋ยวนี้น้องมันมั่นใจ
<laughs>
เดี๋ยวมาดูกันต้องทำให้ได้นะพูดแล้วต้องทำให้ได้แต่คุณนัทครับโอกาสก็เป็นของคุณเดี๋ยวสอนเด็กมันให้ดู
นี่
เออเรามาดูกันเอาใส่ไปคนละหมื่นและลงมาคนละ สองพัน ตรงกลาง รหัสแรกกันเลยครับผม สามพยางค์ ไม่ยาก มั้ง
อืมนั่น
รหัสเสียงมาครับ
แม่ของนายณภัทรเข้าสกัดบอลอย่างรุนแรง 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 แม่ของนายณภัทรเข้าสกัดบอลอย่างรุนแรง
มี steal หรือยัง
แม่ของนายณภัทรเข้าสกัดบอลอย่างรุนแรง
มีแล้วนะครับ
อ้าว
ไม่ได้ใช้สิทธิ์มาเลยจ้ะ
นี่ ยังไงคะน้องสมายตอบว่า
หมูสไลด์ค่ะ
หมูสไลด์
โอ้โห
ถูกต้องครับผม
โอ้โห อ่ะ อันนี้เหมือนเป็นสายถอดรหัสชื่อ
อ่า
อ่ะ ถอดให้ฟังหน่อยค่ะ ถอดรหัสให้หน่อย
แม่แม่ของนายณภัทรก็คือ
พี่หมู
หมูคุณหมูพิมพกาค่ะ
ใช่
อ่า
พี่หมูพิมปากา
แล้วก็ สกัดบอลก็คือเข้าสไลด์
กัน ใช่
นี่
สไลด์
รวมกันรวม
สกัดบอลอย่างรุนแรงก็คือการเข้าชาร์จหรือเข้าสไลด์เข้าไปนั่นเอง
อ่า ค่ะ
นะครับผมรวมกันแล้วเป็นหมูสไลด์
ค่ะ
รับไป สองพัน คนดู สองพันครับ
ค่ะ ถอดรหัสชื่อได้อีกแล้วสำหรับน้องสมายนะคะ
อ่าวันนี้ต้องบอกว่าทีมสตีลทุกคนที่ทำโอ้โหทำ performance ได้ดีมาก
top form เลย
top form มากนะครับผมสตีลกันละนาว
ค่ะ
มาต่อกันข้างหน้าครับคนละ สองพัน ลงมาครับ รหัสต่อไปครับ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ สองพยางค์นะครับ
มีการ steal แล้วค่ะ
สตีลนะครับผมมีคนกดแล้วนะฮะ เบอร์สิบหกนะครับทีมสตีลพร้อมแล้ว ข้างหน้าเป็นไงฮะห้าวินาที
และ โอ้โห
โอ้โหไม่กดไม่ยากเลยจริงๆแล้ว
ค่ะ
เบอร์สิบหกชื่ออะไรคะ
น้ำค่ะ
น้ำ
อ่ะ ตอบว่าอะไรคะ
คุณน้ำตอบว่า
ลิปมัน
ลิปมันถูกต้องครับผม
จริงๆนี่ตรงตัวเลยนะคะ
ใช่ภาพแรกคือภาพริมฝีปากหรือภาษาอังกฤษก็คือลิปนะฮะและภาพที่สองกำลังแดนกันอย่างมัน
ลิฟ ค่ะ
ก็คือมัน ลิปมันรับไป สองพัน ท่านผู้ชม สองพัน ครับ
เป็นของทีมสตีลสองข้อแล้วนะคะ
ใช่เพิ่งเพิ่งชมทีมสตีลไปเมื่อสักครู่นี้เองซึ่งอย่าลืมนะก่อนที่คุณมายืนกันตรงนี้
นี่ไง ค่ะ
คุณก็เป็นหนึ่งในทีมสตีลในวันนี้ที่ทำหน้าที่ทำผลงานได้ดีมาก performance ดีสุดๆกดกันปุ้งปังปุ้งปังแต่พอมายืนข้างหน้า มันเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นพีช
นึกไม่ออกนึกไม่ออก
สองข้อผ่านไปแล้ว ไม่ใช้สิทธิ์เลยทำไม
นึกไม่ออก
ฮะ
นึกไม่ออกเลย
นึกไม่ออก
นึกไม่ออก คุณนัทครับพอมายืนตรงนี้แล้วมันเป็นยังไงฮะ
เหมือนกันเลยครับ <laughs>
เหมือนกันนะครับผมอ้าวสู้กันอัตโนมัติอีกครับคนละ สองพัน ต่อกันกับรหัสนี้ครับ สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ตุ่มหนองคล้ายสิวเม็ดใหญ่ ไม่รู้สึก
สองพยางค์ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ตุ่มหนองคล้ายสิวเม็ดใหญ่ ไม่รู้สึก ตุ่มหนองคล้ายสิวเม็ดใหญ่ ไม่รู้สึก ตุ่มหนองคล้ายสิวเม็ดใหญ่ ไม่รู้สึก
เบอร์สามกดได้นะครับทีมสตีล คุณนัทครับ
ฝีชาฝาชีครับ
ถูกต้องครับผม
โอ้โห เขากลับมาแล้วเขากลับมาแล้ว
มาแล้วครับผมคุณนัทนะครับ โล่งอกไหมฮะ
นิดนึงครับ
โล่งอกนะ
ครับผม
ดีนะ
<laughs>
ดูเหมือนจะเริ่มโล่งอกมากด้วย ฝาชีนะครับผมเพราะว่าดูเหมือน คล้ายๆสิวก็คือแต่ใหญ่กว่านะฝี
ค่ะ ฝี
นะครับผมแล้วก็ไม่รู้สึก
ค่ะ
ก็คือชา
ชา
ฝีชาฝาชีกลับขึ้นนำ แปดพัน ต่อ สี่พัน ครับคุณนัทครับ พี่ครับตอนนี้เราต้องสู้แล้วเรามีอยู่ สี่พัน สู้เท่าไหร่ฮะ
สามพันครับ
สามพัน
ครับ
เฮ้ย
มา สามพัน ตรงกลาง สามพัน ตรงกลาง เขากำลังจะสร้างตำนาน
ค่ะ
เพื่อที่ไปเล่าได้ในรายการของเขา
นี่
สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ ลุงหนุ่ม แพ้ตลอดเลย
ทีมสตีล ฮะ แล้ว เงียบเลย
ไม่มีใครขยับเลยเหรอครับ ภาพแรกนะครับผมเป็นภาพของดูดีๆนี่คือน้องมายูนะครับผมซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าน้องมายูเป็นลูกใครแต่น้องมายูชอบเรียกพ่อว่าลุงหนุ่มนะครับผมลุงหนุ่มอยู่ไกลก็แปลว่า กรรชัยอยู่ไกล กรรชัยไกล แต่ภาพที่สองเป็นนักบอลที่หมดหวังครับคุกเข่าลงไปแล้วก็บ่นว่าไม่เคยชนะเลย ชนะก็คือชัยชนะ ไม่มีชัยเลยเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีชัยแล้วจากกันชัย ไกลก็ต้องเป็น กัน ไกลครับผม Davinci ขอคืน หกพัน ครับ
เอ่อออฟฟิศ Davinci คุณไม่มีกรรไกรกันเลยเหรอคะ
ไม่นึกถึงตรงนั้นเลย
เดี๋ยวครั้งหน้าที่ฉันซื้อมาฝากก็ได้นะคะ
อยู่ไกลมากๆตอนนี้ครับน้องพีชครับแชมป์ของเรา
แล้ว
เหลืออยู่ หนึ่งพัน คุณนัท ห้าพัน เมื่อกี้ไม่ได้ใช้สิทธิ์กัน ต้องหมดหน้าตักเหลือ หนึ่งพัน ก็ต้องลง หนึ่งพัน นะครับ โอกาสสุดท้ายของแชมป์
ครับ
จะอยู่ต่อ หรือกลับบ้านอยู่ที่ข้อนี้ครับ หมดหน้าตักแชมป์ครับ สามพยางค์ครับ รหัสนี้มีสามพยางค์ รหัสภาพมาครับ ได้ไหมครับ
มีคน steal แล้วค่ะ
มีคน steal แล้วน้องเปนะครับ คุณนัท
โอ้โห
โอ้โหน่าเสียดายเกือบจะกดแต่ไม่กดแต่ตอนนี้ต้องไปที่น้องเปก่อน
มา เปคะตอบว่า
ตอบค่ะ
มหกรรมค่ะ
มหกรรม ถูกต้องครับผม
เอ่อ อธิบายชัดๆเลยค่ะถอดรหัสมายังไงคะมหกรรม
รูปแรกเป็นม้าหกตัวค่ะ ก็เป็นมอแล้วก็หกแล้วก็รูปที่สองรอเรือสองตัวแล้วรูปที่สามเป็นมอม้าค่ะ
ม
รวมกัน
หกคือม
ค่ะ
แล้วก็รอรอ
รอรอแล้วก็มอม้าอีกที
แล้วก็มอม้า
รวมกันแล้วอ่านว่า
มหากาพย์
มหกรรม
มหกรรม รับไป หนึ่งพัน คนดู หนึ่งพัน ครับ และน่าเสียดายครับผมน้องพีชครับ ได้เป็นแชมป์แค่สมัยเดียวนะครับผมแต่ ก็ได้เงินรางวัลกลับบ้านไปเหมือนกันเที่ยวนี้นะฮะได้ทั้งแชมป์ได้ทั้งเงิน แปดพัน บาทครับ
ขอบคุณครับ
กลับมาครั้งที่สองได้เป็นทั้งแชมป์แถมยังได้เงินรางวัลกลับบ้านถ้าเกิดกลับมาใหม่ครั้งที่สามน่าจะได้แชมป์หลายสมัยหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับผม
วันนี้กลับไปพร้อมกับเจแฮเซรั่มและเจริยาครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และอยู่ดีๆเขาก็ได้เป็นแชมป์โดยที่เหมือนกับเขายังไม่รู้ตัวยังไงก็ไม่รู้นะครับผม
เขายังงงตัวเขาเองอยู่เลย
คุณนัทครับแชมป์หนึ่งสมัยนะฮะเงินรางวัลสะสมนะครับผมจากเป็นแชมป์และ steal อย่างละ สี่พัน รวมกันเป็น แปดพัน ครับ ใครจะเป็นคู่เข้าแข่งขันคนต่อไปน้องเชียร์วันนี้พี่รู้สึกว่า
ค่ะ
Davinci เราใช้ผู้เข้าแข่งขันเปลืองมาก
เปลืองจริงๆ steal ก็เก่งมากนะคะแต่อยู่หลังเชียร์นี่คือยังไงรู้ไหมคะ
ฮะ
รถมอเตอร์ไซค์ยังต้องใช้น้ำมันแล้วหน้าใสๆอย่างพวกเราจะไม่ต้องใช้เงินรางวัลได้อย่างไร แรนดอมจ้า
ไป
ว้าว
ได้แก่
น้องสมาย
น้องสมาย
นี่ น้องสมายอ่ะแนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
ชื่อสมายค่ะ
ค่ะ อายุเท่าไหร่ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อายุยี่สิบสามค่ะ
ค่ะ
ช่วยช่วยงานที่บ้านค่ะ
ช่วยงานที่บ้าน
อืม
แล้ววันนี้พร้อมแค่ไหนนี่เธอทำผลงานในการ steal ไปได้สองครั้งแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพิ่งลงมาเองค่ะ
นี่
นี่เพิ่งลงมา steal ไปสองครั้งแล้วเป็นไงล่ะ
คือ เป็นการทับถมยังมีมารยาท
เออ
คือได้สองครั้งอะค่ะแต่เพิ่งลงมาเองนะคะอย่างเงี้ย
เออ ใช่
เออ
อ่ะพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เอาล่ะคุณนัทเดี๋ยวมาดูว่าผู้เข้าแข่งคนนี้จะเป็นอย่างไรเชิญน้องสมายจ้า
เชิญค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ และก็เป็นอีก หนึ่งสาวน้อยที่ต้องบอกเลยว่า จอม steal เหมือนกัน ลงมาไม่เท่าไหร่
ค่ะ
นะครับผมมานั่งไม่เท่าไหร่ steal ไปแล้ว สี่พัน ครับผม
อืม
ตอนนี้เป็นโอกาสของน้องสมายแล้ว ถ้าเกิดไม่ได้ต้องแบ่งให้ท่านผู้ชมใช่ไหมเพราะว่าทีม steal เราต้องเป็นทีมที่แบ่งปันด้วยนอกจาก steal มาแล้วเราก็ควรต้องแบ่งปันคล้ายๆโรบินฮูดขโมยเข้ามา
ค่ะ <laughs>
และเราก็แบ่งปันกันไป
ค่ะ
แบบนี้แต่พอลงมาตรงนี้แล้ว เท่าไหร่ เท่านั้นเป็นของเราหมด
ค่ะ
เอาละครับพร้อมนะครับใส่ไปครับคนละหมื่นและสู้กันมาคนละ สองพัน ตรงกลางครับ รหัสแรกครับสามพยางค์ สามพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
น้องพ่อชอบส่วนที่ใช้เดินมาก น้องพ่อชอบส่วนที่ใช้เดินมาก น้องพ่อชอบส่วนที่ใช้เดินมาก
เบอร์สองครับ ทีม steal กดแล้วนะครับ
น้องพ่อชอบส่วนที่ใช้เดินมาก น้องพ่อชอบส่วนที่ใช้เดินมาก น้องพ่อชอบ
ไม่ได้ใช้สิทธิ์กันนะครับสำหรับข้อแรกเพราะฉะนั้นสิทธิ์เป็นของพี่เบอร์สองครับ
ค่ะ พี่อะไรคะ
รัฐครับ
พี่รัฐอ่ะตอบใส่ไมค์ว่า
ครับอารักขาครับ
อารักขา ถูกต้องครับผม
เป็นการ steal ครั้งแรกอย่างมั่นใจเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
steal ครั้งแรกไหมครับพี่
ครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะพี่รัฐใช่ไหมฮะ
พี่
ครับ
พี่รัฐได้ไปแล้วนะครับผม
รัฐค่ะ
สองพัน และท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่ตอบถูกอีก สองพัน
ค่ะ
ง่ายๆเลยครับผมน้องพ่อ ชอบส่วนที่ใช้เดินมากชอบมากก็คือรักนะน้องพ่อก็คืออา
ค่ะ
ส่วนที่ใช้เดินก็คือขา
ขา
นะครับอา
รัก
รัก
ขา
ขา หลุดไปแล้ว สี่พัน นะครับสำหรับทั้งคู่ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ ลงมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง รหัสต่อไปเลยครับสองพยางค์ สองพยางค์ครับรหัสภาพมาครับ สองพยางค์นะครับมีคน steal แล้วนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดนะฮะ ได้ไหมครับห้าวินาที ดูดีๆและสิทธินั้นก็ตกไปเป็นของ
ค่ะคุณปอน
พี่ทีม steal คุณปอน
ค่ะ
มีสองคำตอบครับภาษาอังกฤษ rocket ภาษาไทยจรวดครับ
สุดยอดครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ร็อก
rocket
อ่าร็อกเติม อี ที เข้าไปแล้วสะกดครับผม
เป็น rocket
Rocket นะฮะหรือจรวดนั่นเองสองพยางค์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษจัดไป
จรวด โอ้โห
สองพัน ครับและท่านผู้ชมทางบ้านอีก
โอ้โห
สองพัน
นี่ยังอยู่ที่เอเลี่ยนอยู่เลยค่ะ
ยังอยู่ที่เอเลี่ยนอยู่เลยนะ
รีดเอเลี่ยนอยู่เลยค่ะรีดกีตาร์กับเอเลี่ยนนะคะ
นะ เหลือคนละ หกพัน มาลงมาครับอีกคนละ สองพัน สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ
ทั้งคู่ต่างพากันปล่อยเงินหลุดไปเรื่อยๆเลยนะครับและรหัสต่อไปนี้จะหลุดมาถึงจอมสตีลทางบ้านอีกหรือไม่นั้นต้องกลับมาชมกันต่อในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ